วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการสารภี เป็นสถาบันที่จัดการศึกษาวิชาชีพให้ได้ตามมาตรฐาน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้อย่างมีความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรม และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข วิทยาลัยมีการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีให้ทันสมัย และมุ่งจัดการพัฒนางานวิชาการ และหลักสูตรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการอาชีวศึกษา และมาตรฐานวิชาชีพ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการสารภี ยังมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ ขึ้นมากมาย เพื่อแสวงหาความร่วมมือกับชุมชน และสถานประกอบการในการพัฒนาการจัดการศึกษาวิชาชีพต่างๆ อย่างมีคุณภาพ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแค่นั้น วิทยาลัยยังได้ให้การสนับสนุน ส่งเสริม ให้บุคลากรได้รับการพัฒนา เพื่อเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์อย่างมีคุณภาพ ในการพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง จึงส่งผลให้วิทยาลัย ได้รับรางวัลอันนำความภาคภูมิใจมาสู่สถาบันอย่างต่อเนื่องตลอดมา นอกเหนือไปจากความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนแล้ว วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการสารภี ยังได้พัฒนาสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้เหมาะสมต่อการเรียนการสอน ไปพร้อมๆ กับการพัฒนาการบริการ และการจัดการภายในอย่างเป็นระบบ เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานประกอบการ ดังปรัชญาที่ว่า คุณธรรมเด่น เน้นการจัดการเทคโนโลยีนำสู่เศรษฐกิจพอเพียง